ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาบอกวิธีการ ลงระบบ Ssk3 E-market นะครับ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 นะครับ เป็นเวอร์ชั่นวันที่ 6 เดือน 7 2566 นะครับ ซึ่งมีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ ลำดับที่ 1 นะครับ ให้คุณครูเปิด หน้าเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาครับ ด้วย Chrome นะครับ จากนั้นให้ท่านลงชื่อบัญชีเข้าใช้ ด้วย บัญชี Gmail ของโรงเรียนนะครับ จากนั้นครับ ให้ท่านไปเปิด Line PC ขึ้นมาครับ ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเปิด Line กลุ่มตลาดออนไลน์ Ssk3 E-market ขึ้นมาครับ จากนั้นไปที่โน้ตครับ จากนั้นครับ เลื่อนดูโน้ตตัวที่ 1 นะครับ จะมี ตัวระบบอยู่ 3 ตัวนะครับ ให้ท่านคลิกลิงก์ที่ 1 ครับ โปรแกรม Copy Google Drive ครับ คลิก 1 ครั้งครับ ก็จะโชว์ที่เว็บเบราว์เซอร์เป็นเว็บนี้นะครับ เก็บไว้ครับ จากนั้นไปเปิด Line PC อีก 1 ครั้งครับ ไปโน้ตตัวที่ 2 นะครับ ตัวระบบโปรแกรมนะครับ คลิก 1 ครั้งครับ จากนั้นนะครับให้ท่านไปที่จุดสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ คลิกชี้ลงครับ เลื่อนลงมาที่คัดลอกลิงก์ครับ จากนั้นให้ไปที่หน้าต่างเว็บเบราว์เซอร์ Copy Google Drive ตัวนี้นะครับ โฟลเดอร์ที่เราคลิกครั้งแรกนะครับ Ctrl V ครับ วางลงไปครับ จากนั้นคลิก Next ครับ เปลี่ยนชื่อตรงนี้ครับ เป็นชื่อโรงเรียนของท่านหรือชื่อ หน่วยงานของท่านนะครับ จากนั้นเมื่อเสร็จสิ้นกดคลิก Next ครับ จากนั้นเลื่อนลงมาคลิกที่ Root of My Life ครับ คลิก Next ครับ จากนั้นคลิก Copy Folder ครับ รอสักครู่หนึ่งครับ จากนั้นคลิกที่ชื่อโฟลเดอร์ที่เราตั้งเมื่อสักครู่นี้นะครับ ในที่นี้เป็นตะเภา2023 นะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ เพียงเท่านี้นะครับ ท่านก็ได้ตัวระบบมาเก็บไว้ที่ไดรฟ์เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นให้ท่านไปคลิกที่ จุด 3 จุดด้านบนอีกครั้งหนึ่งครับ เลื่อนลงมาที่คำว่าแชร์ครับ จากนั้นให้เลือกการเข้าถึงครับทั่วไปเป็น ทุกคนที่มีลิงก์ครับ จากนั้นคลิกเสร็จสิ้นครับ สำหรับการคัดลอกตัวระบบหรือตัวโปรแกรมตอนนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ ติดตั้งวางค่า ต่างๆในตัวระบบในคลิปถัดไปนะครับ